ตอนนี้นะฮะอายากะเรา กำลังจะไปเกาะปันหยี
โก
ใช่
พันหยี
ปันหยี
คืออะไร
คือมันเป็นเกาะที่แบบว่าอย่างนี้ไปเกาะที่แบบว่าอยู่กลางทะเลอ่ะ
อ๋อ
แล้วแบบเป็นชุมชนเป็นบ้านหลายๆหลังเป็นร้านค้า แล้วก็มีสนามฟุตบอลด้วยนะ
อ๋อ
แล้วก็แบบดังมากนะในต่างประเทศอ่ะเพราะว่ารูปเวลาถ่ายออกมาเนี่ย เวลาบินโดรนหรืออะไรถ่ายออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบบ้านกลางน้ำอ่ะ
อ๋อ
ที่มีหลายๆหลังอ่ะ สวยๆเคยเปิดรูปไปดูแล้วนี่
見たことある。
ก่อนจะมาฮะเนี่ยแต่ตอนนี้เราก็รอเรือกันอยู่ อ่ะ ก็เดี๋ยวไปกันดีกว่าร้อนมากวันนี้
そうだね。今何がわかんないよ。
เห็นบอกเย็นนี้ฝนจะตก ไม่รู้จริงป่ะ
早くしないと。
ไป ขึ้นเรือ ไอ้กะนั่งเรือเป็นไง
私この船乗ったことある。
ใช่เหรอที่ภูเก็ตนะ
ใช่
ตอนที่บอกว่าตอนที่ภูเก็ตเนี่ยมันคลื่นมันแรงไง
やばかった時死ぬと思った。
แต่วันนี้อากาศแจ่มใสไม่มีอะไร
よかった。
ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
ねえ。出発。沖縄みたい。
เจมส์บอนด์ อยากไป
รู้จัก
007
โอ้จำมาก
ก่อนที่จะไปเนี่ยอะไรนะหมู่บ้านไอ้ปันหยีอ่ะ
อืม
เราก็มาแวะที่ก่อนไงเพราะเป็นไฮไลท์ของจังหวัดพังงา
อ๋อ ここまでも結構長かったね。頭痛いんでしょ。
เมาเรือแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปดีกว่าเหนื่อยแล้ว ครับตอนนี้อายากะเมาเรือ เมาเรือฮะ
ปวดหัว
ปวดหัวฮะก็เมาเรือนั่นแหละ กินยามาแก้เมาไว้ฮะ
ใช่
แล้วง่วงเหรอ
ไม่ได้นอนเลย
เมื่อกี้ ขับเรือน้ำสาดมาในอากาศนี่ยังไม่ตื่นเลย ไปเดี๋ยวเราถึงละลงกันดีกว่า โอ้ ดูดิ ชาวประมงเขาอยู่กันยังไงได้กันนะ
เออ ไม่ไหว
ไหวปะ ไม่ไหวเลยเหรอ ทำไมอ่ะมันง่วงเหรอหรือไง
ง่วง
เออยา
อ่ะ
แก้เมามันกินแล้วมันจะง่วงไง
ใช่
เออนี่ยังคงเคงอยู่เลยใช่ไหม
ใช่
เออเนี่ย
ว้า気持ち悪い。
ถึงเกาะปันหยีแล้วกะ
本当だ。
เออตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบว่านี่เลยนะ แบบเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าเขาอยู่แบบไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
海の上。
เออใช่อยู่ข้างบนอยู่บนทะเลแล้วก็เหมือนเขาใช้ชีวิตอยู่ในเนี้ย
うん。
แล้วส่วนมากคนที่นี่จะเป็นคนอิสลาม
ああ、イスラムだ。
ใช่ เราจะเห็นมัสยิดอยู่ตรงนู้น
うーん。
เออ แล้วซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากนะตอนที่
そうだね。今は
ใช่
少ないから、
อ่า
こういう風に見れるのは今だけじゃない？
และอากาศเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกด้วยใช่ป่ะที่แบบว่าเป็นหมู่บ้านกลางทะเลแบบเนี้ย
ใช่ ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอ
うん。
เออเรารู้สึกไงเป็นไง
いや、なんか今でもこういう生活してるんだなと思って。
อ๋ออันนี้คือแว็บแรกที่เห็นเลยใช่ไหม
เออเออใช่
เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชีวิตเขาจริงๆแหละเออไปดูกันไหม ไปต่อไปต่อ ที่เนี่ยเขาแบบว่าอยู่กันนานมากแล้วแบบว่าเป็นชุมชนที่แบบว่าเหมือนเขาสืบทอดกันมาเรื่อยๆแบบว่าเป็นการกลางน้ำ
うん。
ซึ่งแบบน่าจะหลายสิบปีแล้วมั้งรู้ทาง
うーん。
เออแล้วก็ทำเป็นแบบที่ท่องเที่ยวไปเลยอะไรเงี้ยเออมันก็ ดีเนาะเนี่ย
うん。この辺の人たちはどんな仕事をして生活してんの？
คนแถวนี้นะส่วนมากเขาก็จะทำอันนี้เว้ยพวกแบบว่าทำประมงทำ เหมือนว่าจับปลาจับอะไรเป็นหลักอะไรเงี้ย
うん。
แล้วก็จะมีค้าขายด้วยเพราะว่าที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยวแล้วไงแต่ว่าช่วงนี้มันก็ต้องเงียบไปหน่อยเพราะว่ามันโควิดนะ
まあ、そうだよね。
เออเป็นชุมชนที่แบบว่าไม่เคยมาเหมือนกัน
ใช่
เออแล้วมันแบบว่าเออน่าตกใจนะว่าแบบอยู่ตรงนี้ได้ไงอะไรเงี้ย
ใช่
อืมเออแต่ว่าที่เนี่ยมันเป็นแบบว่าคนส่วนมากเขาจะนับถือศาสนาอิสลาม
うん。
เออเขาก็จะไม่มีแบบพวกหมูหรือว่าพวกอะไรที่มันเป็นข้อห้ามของศาสนาเขาอะ
ああ、
เออก็จะมีหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยก็ต้องศึกษาก่อนมานิดนึง
じゃあ、あれだね、なんかここはもう一つのそういう、なんて言うんだろう。新しい村みたいな感じだよね。
ใช่ อากาศเป็นไง นี่เดินจากที่เดินมา
えほら、真珠がいっぱいあるんだよ。
ใช่เหรอ เขาจะขายพวกนี้นะ
これ何？うん、กางเกงช้าง買ったら
<laughs> เก่งช้างชอบปะ
ใส่สบายนะ
ชอบใช่ไหม
เออเว้ยน่ารักดี
นี่น้ำพริกน้ำพริก
โอ้น้ำพริก
ชิมได้นะ
すごいね。
เสียบอร่อยนะเดี๋ยวไปฝากคุณแม่เดี๋ยว
อะไรกันลองชิมหน่อยอ่ะเขาให้ชิม
เอาเลยน้องชิมเลยไม่ซื้อไม่เป็นไร
ช้อนมะ
あ、ไม่เป็นไร
ชิมเลยชิมเลย
ได้ไหมคะ
ได้เลย
เอาเลยน้อง
ขอบคุณครับ
อันนี้กุ้งอันนี้ปู
อันนี้เป็นอะไรนะครับ
อันนั้นอันนี้
นี่จะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบ
น้ำพริกกุ้งเสียบ
ปลาแก้ว
ไหนเป็นยังไง
สามรส อันนี้ปู
ขอ
ไอ้หนุ่มก็ชิม
うん、カリカリで美味しい。
อร่อยไหม
辛くて美味しい。
ใช่เหรอ
うん。
ซื้อกลับไปดิอันหนึ่ง
อันนี้จะเป็นปูกระตอยอร่อยตัวเล็กๆทานได้ทั้งตัวเลย
อ๋อเหรอครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะอ๋อ
カニ
อันนี้อะไรนะครับปูเหรอครับ
จะเป็นปู
うん。
ปูน้ำพริก อร่อยไปครับ
あ、エビのが好きかも。
รสชาติเป็นใช่เหรอชอบกุ้งมากกว่า
うん。
เท่าไหร่ครับกุ้ง
ถุงละ100ค่ะ
จุงละ100
ค่ะ
ร้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ ได้ของกลับบ้านเลยฮะ
เย้
เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
今日
วันนี้ไปเนี่ยมาเที่ยวพังงาไปหลายๆเกาะมารู้สึกไง
まあ初めてだったからね、新しく見えたものがたくさんあったから、
อ่า
良かったかなって思って、
อ่า
あとこういう、サッカー場
อ๋อ
も初めて見たし、なんか変わってていいなって思った。
อ่า สนามบอลเขาโอ้โหเขาเนี่ยเขาดังมากเลยนะในต่างประเทศอะ
うん。
เพราะว่าต่างประเทศเขาเนี่ยเขาแบบชอบมาถ่ายรูปที่นี่อะ แล้วก็เด็ก คือเด็กๆเขาอยากได้ฟุตบอลนะเขาก็แบบ เขาก็ทำให้เงี้ยก็ถือว่า
あ、すごいよね。
สนับสนุนเต็มที่นะ
うん。あと、あそこにもなんかジムが見えるのよ。
อ๋อมีใช่ใช่ใช่มียิมด้วย
なんでもあるね、ほんと。
ดีเป็นเมืองเลยคิดว่าเป็นเมืองเลย
うん、ใช่ใช่ใช่
ก็นะ ชอบที่ไหนที่สุดไปมาเนี่ยเกาะตาปูเกาะปันหยีอะไรเงี้ยเขาพิงกันชอบอันไหนมากที่สุด
島は景色がいいじゃん。
อ่า
でもあんまりなんか何もないから、ただ、なんだろう、海で泳ぐぐらいしかないじゃない。
อ่า อ่าอ่า
でもここは歩いて買い物をしたり、ご飯を食べたりできるから、
อ่า
私的にはここのが面白いと思う。
ก็เดี๋ยวเรามาเย็นมากแล้วเราคงจะกินข้าวตรงนี้ไม่ทันอ่ะ
うん。
เราต้องกลับไปขึ้นฝั่งนะ
ああ、
ก็เดี๋ยวยังไงไอ้กะก็เนี่ยมาเที่ยวพังงาครั้งแรกกันทั้งสองคนเลย
そうだね。
ก็รู้สึกกันประมาณนี้นะแบบว่ามันรู้สึก
うん。
สนุกดี
新しいことだね。
แล้วใครที่อยากให้อากาศไปเที่ยวไหนก็ลอง นะ
来てみてください。
อืม